โอเคครับกลับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับที่ผม DoPb นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนในนี่นะครับ สอนการเปลี่ยนรหัสเฟซนะครับ ที่มันเชื่อมต่อกับเกม Happy คนเลี้ยงหมูนะครับหรือ Happy Hog นะครับผมซึ่งมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากนะครับ ว่าให้สอนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมก่อนนะครับ เพื่อจะไปดูคลิปนะครับ โอเคงั้นไปดูกันเลยละกันนะครับผม โอเคครับก่อนอื่นนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วพอขึ้นหน้าตา Chrome นะครับ ให้ search หาคำว่า Facebook นะครับ <coughs> ครับขอโทษเสียงด้วยนะครับพอกดเข้าที่ Facebook แล้วนะครับ แล้วก็ลองเข้าที่สู่ระบบนะครับ แล้วก็พิมพ์รหัสเฟซของเรานะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้วนไปนะครับ แบบสมมติเราเข้านี่ใช่ไหมครับ แบบเอ่อต้องพูดยังไงครับ พอเราโค้ดมาแล้วหนึ่งแอปนะครับ เราก็เข้ามาเปลี่ยนทีหนึ่งเปลี่ยนทีหนึ่งอย่างนี้นะครับ มันก็จะได้แล้วนะครับ มันก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับ โอเค คลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนหลายคนนะครับ ก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ โอเคครับ ไปละบ๊ายบาย